เอาไปถูนี้ no no no
พี่น้องเอ้ยเลือด เลือด อันนี้ไม่ใช่เลือดตัวนี้เนาะตัวนี้ใช้เลือด ตัวนี้ขัวซุกให้คุณภรรยา โอ้ยคุณภรรยา ลูกไผ่เพิ่นเนี่ยเตียงขัวให้
แม่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
คอยมุนเด้อ คอยมุนเด้อตัวนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ มาพี่น้องกินข้าว ไปกินได้เฮิงเลย
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
ไม่กินตับเด็กมันนะเนาะไม่กินอะไรบ้าง เขาด้วยหรอก
แม่
มาหลังก่อน
กินตีนด้วยเหรอคะ
คุณพ่อเห็นใครแล้วคุณพ่อใส่เกียร์งัว
กินตีน
ใส่กระดกมาแล้ว
ตั้งเดินแม่ตั้งดินครับ ว่างเพื่อน
ใส่ผ้าที่เขาลูก นะ
จะกินตับเด็กมานานแล้ว
พี่มี่ เนี่ยพี่ดูเอากล้อง
ใช่ใช่เอาเนี่ย
เออละ
ไม่ใช่พอมั้ย
ไปแล้วก็แล้วมันบอก
หาไม่มีแล้ว
ก่อนนะ
เห็นมาลูกเห็นมาเยอะ
เห็น
ตัวนี้น้ำเลือด
โว้ยไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
ไม่กินตีนมั่งหรอครับ เห็นป่ะเห็นป่ะแบงค์
กินมันบุแส
ตีนหมดแล้ว
น้าอ้วนกินอยู่บ่เจ้า เอาอีกมั้ย
ง่ายนะ
อ้วน
จักน้ำมือแล้ว ใส่สบายดีพ่อพี่น้อง
ไป
แต่เรื่อง
เอาอ้วน
สวัสดีป่าลุง
นั้นบอกกินยึดตัวนี้ น่ะคิ้ว
นี่
มาทวน
อีเห่าว่าสิกินเราสิตำเส้นเพื่อกินบ่เห็นเลย
บอกมาเลย
ไหนกินข้าว หอมม้วนหัวแต่อยากตามสุดดิ
มันอยากเขามันหายที่ กินยาแม่ไปกุมเอานอน มันอยากเข้าบ่จ้ากว่ะ
มันขอเช่าบ่ ฉันถึงตาคนนอน
ข้าวขาวมันเพื่อกินเหรอ
พี่เอาใส่กันไหม
นี่คือค่ะ
เก็บตากระบาดเนาะ ตากคน
อะไร
ตากคนแม่
อ้วน มา มา
ลูกเจ้าหน้า
มา
หากินวันวัน แล้วก็ปลูกไว้ละ
พักกินกับพี่น้อง ใบบักตูมนะบักตูมบ้านเขาเนี่ย บักตูมมีใหญ่เป็นยางพี่น้อง
เราคือใหญ่เป็นคนคือตาคนคือกันแหละ
ไอ้บอก
ต้องอยู่แต่ผัวแต่เมีย
ไอ้ เอาไปพาลง
ไปจะเอาหาย กันง่ายเสียงถึงจะลงลูกง่าย
เอา เจ้าคือบ่ได้พ่อดอกนะ
ตุกเป็นยัง
มันอยู่ในเมืองบ้านนอกเนาะ กัน
อืม
ตอนร้านมีแต่พอแล้วลงลายอยู่
แม่ ใช่ไหม
ของพอบ่มีนมเด้
คอยเห็นเจ้า
นี่
มีน้ำนม
มันมีน้ำเลย
ยิงในนี้เขาไม่อีวันนี้
บ่มีน้ำนมให้ลูกกิน
เขามาอีเลยไป เขามาอี แล้วแหละ
บ่ดีบ่อยากเขาบ่ลูก
ยิงกับเลย
กินกับไข่เค็มกินไข่เค็มของเราเค็ม
อ้าวน้อง เพื่อจะกินอาหารแบบนี้
เขาบอกเนี่ยจะไปลองเห็ดเด้อ
มาคือว่าอย่าไปว่าในรังกองกองแงบ บ่มัก เอาไว้
เอาอ้วน
โอ้
อ้วน
เกือบจะได้กินซ้ำนี่กับ
อ้วน
เกือบบ่ได้กินแล้ว เฮ้ยสิร้านอยู่ตรงหน้า
เนี่ยอ้วน
แต่ก็ไม่ได้สอบสิ ทำไมต้องแพ้
ท่านเขาขึ้นมาเอิ้นแต่กันอยู่เพื่อนกับโบงซ้ำเด้
อืม กันอยู่ตรงหน้าแล้วจังเหอะ
เสียอย่างเดียวมีเอากินสิ่งผ้าแหว ติ๊กแหวดูพอ
ว่าตับลง
คนบ่เห็นเวียกจมไฟดับ คนบ่เขาเมื่อยบ่เห็นสิจม
เขาบ่มีเวลาตากพัดลม
เอาไปเรื่อย ดับหาแต่เนาะ
ผมจะตัวบ่เห็นเวียก
น้อยก็ต้มตัวมันฮ้อนนอน
เวียกบ่เห็นตายก็ตายเอาเด้อ
ตายกันยากเพิ่นเนาะ
ไฟแม่ทำทางบ่กินข้าวบ่
เอาอย่าง
เดี๋ยวนี้พี่อยู่ไฟอ่ะ
แซ่บน้ำตก น่ะ
เดี๋ยวเพื่อนดิ
มันแซ่บเลย
มันไฟนี่
หมดแล้ว
น้องเจแม่
เสี่ยวจ้ะ
เอาแป้งมากินนี่บ่แป้งมา มากินนี่
แซ่บเลยแบ่งเลย
ไปหมอลำเรื่อง
อันนี้ จะมีไปเห็นเยอะๆที่เขาก้นจังที่มันจะห้องประกาศ
เรื่องเขาเจ๊
ผักมันก็นะ นั่นแหละมันถึงเห็นผัก หลายอย่างหมดผัก
จะลงหล่นบ่
อยากอะไรจะขึ้นโอ้
เสี่ยวบุคคน อ่ะ นี่ก็มา
กินเมื่อแล้ว
ยัง ห่มค้ามพุ่น
ขี่รถกลับ
กินข้าวอยู่ห่มค้ามพุ่น
เสี่ยวเราเบิด
ขี่รถกลับไปกระจวดปั๊บแล้วเขาไปกันตื่น
แม่ยังห้องเลย
ไอ้เบิด
ไอ้บ้า
มันบอก
ยังเราอืมแม่ ลูกกบ แล้วไม่เราแมว
จริงจ้ะ เล่นมา
แม่อีวางก็แม่อีวาง
จ้างก็ว่าเอาเหลือ
แม่อีวางก็เป็น
อ๋อบอกว่าน้ำมันยังจะได้กันเลยปกติ เกาะกันได้
เป็นหนาไปว่าแล้วจะ ว่าเยอะแล้ว
เขาหิวก็จับ เอาเหลือมาให้เขา
ว่าเขา ไม่กินข้าวอะไร
นกกาซอยเล่าป่ะ
กินข้าว
กินข้าวเลย
ไม่เขา
เส้นเสร็จกินกันนะ
ครับลาบสิ้น
เออ
เขาทำเจ๊ทำนี่
นี่โอเค ยังมา
ไปเอาฟันมาคือว่ามาไปได้
แม่นะ
มันคิดจะบอกเห็นมัน
อืม
มันอยู่ที่เอามาไม่ได้
มันไปจำตีเขียว
น้ำมันก็นัวสมบักหลายอยากอะไร ต้องอยากสดน้ำตกนัวๆเลย นี่ไก่ค้าปั้นเขียวเนี่ย
เดี๋ยวกันเนาะ
ตลาดกินบ่เนี่ย ดิบมา กินดิบคือมันคือจ่อยวะ
มัน ยิบมันกระบุกกินมันบอก โอ้ยดีประตูแนวลูกคุณเสียอย่างเดียว
บ่ได้เมีย
บ่ได้เมียกับขั้นขาวขาวเกมเนี่ยมึงหลานแล้ว แรงเอิ้นบ่ได้ดอกแรง
ผมมีแฮงกินย่างเลย
ต้องมันก็ไปดอก
กินน้ำ
หลอกแล้วแบบนี้ เราอยู่
มันกินข้าวดิ
เราอยู่คือบ่เห็นหลอก
คนดูเหรอ
ถ้าก็ทนเถอะนะ นี่ว่าจ่อยพี่น้อง
คนอยู่นั่นแหละ
ต้องทนอยู่นะมันจ่อยไม่ได้ หาเมียเขาทนกว่า
ผมสิว่า
เพื่อมันกาห้าเรื่องให้คอยว่า มันกินข้าวเลย กินข้าวพิษกันเดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วเขาบอกไม่ข้าวกิน มันจะพิษกัน มันมีข้าวมันมีเงิน
มีชื่อ
มันถูก คิดกันแล้วมันมีเงิน
พิษกันตลอดห้องมัน
เคยเห็นคนมีเงินคนรวยเขาผิดกันบ่ บ่เคย
พิษยังนักเงินเขาก็มี ขนาดกินข้าวก็บ่อึด กินก็บ่อึด
ไปค่ะไปเนาะ
ที่พิษกันหน่อยแล้วอยากไปให้กับไปอยากไปเที่ยวกับไป
นี่ให้แนวพี่กัน
เขาอัดอาหารก็ได้
คนรวยนี่
ให้เขาพิษกันกับพิษกันเรื่อง
มึง เมียน้อยบ่ว่า
เออ
มีผัวใหญ่บ่
เรื่องเหรอ
น้ำหม ต้องมีแล้วเนาะ
รวยบ่เฮิงแบบ
93
แม่สอง
แม่เดียว
คือว่าปักใจน่ะก็เก็บได้
รายการโต
3
เป็นไหนชิหาโตน
แม่เดียว บ่ได้พระพ่อ
ก็เห็นมากกับเมื่อยังเมื่อน
เมื่อแล้ว เอากินเอง
ใจดีเนาะเป็นคนใจดีอ่ะ
ชื่อแล้วนะคะ
ำเมื่อบ่ มาบ้าน
ก็นางเห็ดกระแลมน้ำไปเดี๋ยวหมดอันตุเมื่อวาน
ไปตัวเขา มันไปใช้จินดา
เริ่มแม่นที่เขาไล่ทุกสองรอบ
มันกินแซ่บเนาะ
เป็นหน้าเนาะ
เออกูคิดได้เลย ก็เห็นหน้า หน้าก็ได้แล้ว
ไอ้บ่ลูก
เอาแหละถูกบ่ท้อย
แล้วกันดิบมาหาหมอเนาะ หมอจะต้มหาต้มแล้วมาหาหมอ
เหมือนร้านจับ
มายั่วร้อยตามมัน
อืม
แซ่บเนื้องัวตัวนี้ ต้มบ่แซ่บ
มันอยู่หยามันเนาะ
บ่เนื้อตัวมันเห็ดบ่แซ่บมันเห็ดได้ก็บ่แซ่บได้
อืม
ปรุงยาก
ง่วงมันนุ่ม
ตัวใด มันเป็นน้ำเนื้อแต่ละตัวเนื้อเห็ดบ่แซ่บมันปรุงหยังก็บ่แซ่บ ได้เห็นมากินนะ
งวดฉีดยาเห็นไม่ได้
ง่วงนุ่มเนาะ
อืม
เออพวกเนี้ย
บ่ฉีดยาก็บ่แซ่บมัน
นมกระจามเป็นฉีดยานะ
บ่งัวแบบว่า
ป่นมีไว้จับในน้องบอกป่นเนี่ย
มาไปกินน้ำกุนกบ
คนกบ
มาพยากุนกบ มือ
ไปเลยพี่น้อง
บ้านห้าคนกบแต่น้ำไม่สมบ่แซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะดำนา
พอใหม่กินไหนพี่น้อง สบายดีสบายดีครับ
สบายดีพอกันใหม่คลิปหน้าเด้
สบายดีพี่น้อง
อ